วิริยะก้าวหน้าในการประคองรากฐานมั่นคงบ่มเพาะคุณธรรม ภาคผนวกเป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับผม เมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กันยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลู ตรงกับวันจีนที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ปีสินโฉ คัดเลือกจากพระโอวาทกระบะทราย งานเปิดสถานธรรม หงจือ จังหวัดอุทัยธานี สาธุชนกราบอัญเชิญเซียนพุทธเมตตาประทานโอวาทชี้แนะ โควิดระบาดอย่างรุนแรง จิตใจผู้คนรันทดเศร้าวังเวง ต้องกักตัวรักษาระยะห่าง นานวันไปจิตใจเคว้งคว้างหดหู่ ผู้บำเพ็ญยุคไปหยาง จิตใจขึ้นขึ้นลงลงไม่สุขสงบ สงบสุขหรือไม่ พึงอาศัยยามนี้บำเพ็ญเคี่ยวกรรมจิตตน โดยพิจารณาว่าจิตใจนั้นเป็นอนิจจัง เร่งตั้งปณิธานจิตสำแดงมหาปัญญา และดำเนินปฏิปทาอันยิ่งใหญ่ เปล่งจิตเมตตาสงเคราะห์ชาวโลกฉุดช่วยผู้คน จะยุติเพศภัยได้ต้องเริ่มจากจิตใจตน หากไม่แก้ไขที่ต้นเหตุ แม้แต่ที่ปลายเหตุนั้น เป็นที่ตั้งจิตผิดไป เราคือ จี้กง อาจารย์ของพวกเจ้า รับพระบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่สถานธรรม น้อมเคียงคัด พระองค์พระธรรมมารดา แล้วถามศิษย์ทั้งหลายสุขสบายดีหรือ สงบจิตสงบใจ รอฟังพระอาจารย์ประพันธ์โอวาท ฮ่าฮ่า เวไนยในยุคท้าย มักมีจิตใจคลางแคลงสงสัย จึงประพันธ์โอวาทให้ศึกษาวิเคราะห์เพื่อกระจ่างชัดหลักธรรม เนื่องจาก แปดหมื่นสี่พัน กิเลสนั้นเกิดจากใจ จึงมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มาเยียวยา ข้อคลางแคลงสงสัยประการที่หนึ่ง ไหนบอกว่าการบำเพ็ญปฏิบัตินั้นมีคุณวิเศษที่สุด แต่เหตุใดจึงมีโรคภัยไข้เจ็บมาทำให้ทุกข์ทรมาน คำตอบจากพระอาจารย์ บำเพ็ญปฏิบัติธรรมย่อมมีโรคภัยไข้เจ็บส่วนสามส่วนที่ต้องชดใช้ คนเราเกิดมาเพราะแรงกรรม จึงถูกร้อยรัดด้วยความทุกข์ความกักกุ้ม หากกระจ่างแจ้งในสัจธรรม จะเห็นโรคภัยนั้นเป็นดั่งมิตร ปล่อยวางพันธนาการลง ถนอมชีวิตปัญญาญาณ บำเพ็ญปฏิบัติธรรมท่ามกลางวิบากกรรมที่รุมเร้า พึงสร้างกุศลบ่มเพาะคุณธรรม ดำเนินในกุศลกรรมทั้งปวงอย่างกว้างขวาง สำนึกขอขมาบาปที่เคยก่อในอดีต ข้อแคลงสงสัยประการที่สอง ไหนบอกว่าการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมนั้นเป็นความทรงเกียรติที่สุด แต่เหตุใดยังยากจนคดแค้นไร้ทรัพย์สินเงินทอง คำตอบจากพระอาจารย์ แม้ว่าการจัดชั้นการเดินทาง ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือยามเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องรักษา หาอยู่หายา ล้วนใช้เงินตราทั้งนั้น แต่ไหนแต่ไรมา พระบรรพจารย์ รุ่นที่สืบทอดวิถีธรรม ไม่มีใครครอบครองสมบัติพระสถานไว้ เข้าสู่วิถีธรรมของพระอาจารย์นั้นไม่ยากจน ออกจากวิถีธรรมของพระอาจารย์ไปก็ไม่ร่ำรวย ในดวงชะตากำหนดไว้ให้มี ก็ย่อมมี ในดวงชะตาไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะมีก็อย่าไปฝืน สมถะเรียบง่าย หล่อเลี้ยงใจธรรม ดำรงชีวิตอยู่ ณ ขณะจิตนี้ ขอเพียงพอกินพอใช้ และได้เกื้อหนุนงานธรรมก็พอแล้ว ข้อแคลงสงสัยประการที่สาม ไหนบอกว่าในบำเพ็ญปฏิบัติธรรมนั้นโชคดีที่สุด แต่เหตุใดตนเองจึงรู้สึกว่าไม่มีความสุข คำตอบจากพระอาจารย์ มีไหมที่จิตใจคับแคบ ถือสาหาความ หรือไม่ก็เกียจค้านเห็นแก่ตัว มีไหมที่หยิ่งยโส ทำตัวเป็นคุณหนูคุณชาย ไม่รู้จักเกรงใจ รอแต่ให้ผู้อื่นมาต้อนรับดูแล อันบัณฑิตนั้นมิห่วงหาอาวรณ์กับชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย จะให้ความสำคัญกับการย้อนสำรวจตนแก้ไขความผิดพลาด ทำการใดไม่ราบรื่นล้วนต้องย้อนวอนขอตนเอง ทุกขณะความคิดไม่ห่างจากการบำเพ็ญจิตตน ข้อแคลงสงสัยประการที่สี่ ไหนบอกว่าได้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมนั้นมีบุญวาสนาที่สุด แต่เหตุใดตนเองจึงยังทุกข์ละทมโศกเศร้า คำตอบจากพระอาจารย์ เรื่องติฉินนินทาล้วนเกิดจากการพูดกันมากไป ความกลัดกลุ้มทุกข์ใจล้วนเกิดจากโลภโกรธหลงทั้งสิ้น ชอบโอ้อวดตนต่อหน้าผู้อื่น ในจิตใจคิดแต่เสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ชอบคิดลบมองโลกในแง่ร้าย ขี้ระแวงสงสัย จงชะล้างจิตใจให้วิสุทธิ์ ควบคุมความคิดตนให้ได้ ก็เป็นอริยะ ทุกขณะเวลาบ่มเพาะเนื้อนาจิตตน ข้อคลางแคลงสงสัยประการที่ห้า ในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมก็ได้ดำเนินทั้งสามแล้ว แต่เหตุใดชะตาชีวิตจึงยังพกพักรุ่มดอน มีทั้งครอบครัวไม่ปองดอง บ้างก็มีโรคภัยมารุมเร้า บ้างก็ประสบอุบัติเหตุ หรือลูกหลานอายุสั้น คำตอบจากพระอาจารย์ อันชีวิตนั้นมีกายใจและจิตญาณ ขับเคลื่อนเป็นชะตาชีวิต กระจ่างแจ้งในโพธิญาณ ปรับวิญญาณขันธ์ให้เป็นปัญญา ละชั่วใฝ่ดี บำเพ็ญสะสมทั้งบุญวาสนาและปัญญา ท่องแท้ชะตาชีวิตล้วนพ้นจากโลกีวิสัย สะสมความดีทั้งปวง เจริญรอยตามท่านเหลียวฝาน ท้อแท้ชะตาชีวิต สะสมความดีทั้งปวง แม้เกิดมาชะตาไม่ดี ยังปรับแปรได้ให้ได้บำเพ็ญปฏิบัติธรรม ทุกวันหมั่นขจัดนิสัยความเคยชินที่แปดเปื้อน ทุกคนต่างก็มีเหตุต้นผลกรรมที่สะสมมา หกหมื่น ปี วาระสุดท้ายนี้จะสะสางบัญชีบุญบาปอย่างชัดเจน จงอย่าโทษฟ้าว่ากล่าวผู้คน กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมไม่ลำเอียง มิใช่ว่าเซียนพุทธะไม่ปกป้องคุ้มครอง แต่พุทธานุภาพยากจะต้านแรงกรรมได้ ขอเตือนศิษย์ทั้งหลาย จงตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ ไต่เต้าบันไดฟ้าโดยอาศัยความเชื่อมั่น ปณิธานและปฏิบัติ จึงประจักษ์มรรคผล ระดมปณิธาน ผ่านพ้นเพศภัย แม้เป็นพลังขับเคลื่อน ด้วยการสำแดงมโนธรรมและน้ำใจเพื่อยุติโรคโควิด ฮาวฮาว หากถามถึงทิศทางของงานธรรม ให้ย้อนถามตนเองว่ามีใจที่แบกรับไหม ปุถุชนปฏิบัติงานฟ้า พึงดำรงในความภักดีมีมโนธรรม ขจัดความเห็นแก่ตัวและความคิดฟุ้งซ่านเลื่อนลอย บ้างเลื่อนยังต้องรอไปก่อน บ้างเลื่อนก็ต้องร่วมหา ร่วมหารือกัน กลัวที่สุดคือวางตนเป็นใหญ่ไม่มีใครควบคุมได้ หลอกลบล้าง บรรพจารย์ดังคนตาบอดนำทาง ร่วมใจร่วมสามัคคีไม่ใช่เป็นเพียงคำขวัญ แต่การวางแผนที่ดีต้องอิงไปตามสภาพที่เป็นจริง ชัดเจนในทิศทางรู้เตรียมการให้พร้อมก่อน รู้จักเข้าร่วมและประยุกต์ใช้ระบบงานทำศูนย์กลาง อาวุโสรักเอ็นดูผู้น้อย ผู้น้อยก็จะให้ความเคารพอาวุโส ทั้งอาวุโสและผู้น้อยส สมัครสมาน จึงสรรสร้างงานธรรมเจริญรุ่งเรือง ตนเองได้ต้องเตรียมพร้อมให้ดีแล้วหรือยัง ต้องรู้จักย้อนวอนขอตน และมุ่งดำเนินตามปณิธาน เข้าใจไหม เชื่อมั่นต่อฟ้า มีความมั่นใจ ฮ่าฮ่า เตียนสวนซือ กราบเรียนถามเกี่ยวกับชั้นกู้เปิ้นเผยเต๋อ อาณาจักรธรรมใหญ่หลิงอิน มีจริวัตรอันสูงส่งแห่งโพธิสัตว์ ผู้เป็นนักธรรมผู้น้อยของพระโพธิสัตว์ เป็นดั่งประภาคารแห่งสามภพในยุคปะหยาง เป็นดั่งความสว่างไสวที่สาดส่องในมหาสหโลกธาตุ เป็นแบบอย่างที่ดีของเหล่าพุทธบุตร เป็นผู้บำเพ็ญที่มั่นคงในศรัทธาจริงใจ ภาคเพียรปฏิบัติธรรม เป็นผู้ปฏิบัติธรรม พิทักษ์ธรรมด้วยสัจจะพลัง เป็นประจักษ์ยืนยันแห่งการกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน ของผู้บำเพ็ญธรรมที่มีจิตใจแน่วแน่ ปณิธานไม่ผันแปร หนึ่งจิตใจเดียวถวายแด่ฟ้า กราบวิงวอนฟ้าเบื้องบนด้วยจริงใจ ฟ้าย่อมไม่ทำให้เราผิดหวัง ลุกขึ้นเถิด ฮ่าฮ่า อาณาจักรธรรมหลิงอิน อาศัยการจัดชั้นประจำปีเสริมสร้างยอดเมธี การจัดชั้นกู้เปิ้นเผยเต๋อนี้ ต้องสำรวมระวัง ประคองมั่นพื้นงานธรรมที่ไต้หวัน มุ่งหน้าแพร่ประกาศธรรมไปสู่ทั่วร่า เมื่อรากยังลึกกิ่งก้าน และใบจึงดกดื้องอกงาม ความหมายของการบ่มเพาะคุณธรรม และทิศทางประคองรากฐานมั่นคง ความเข้าใจของศิษย์ทั้งหลายคิดว่าควรเป็นอย่างไร ถามศิษย์ทั้งหลาย ในใจมีองค์ธรรมมารดาอยู่หรือไม่ จิตหนึ่งใจเดียวเคารพฟ้าย่อมได้รับการคุ้มครองจากฟ้า ในความนึกคิด ได้ระลึกถึงเซียนพุทธะหรือไม่ จิตหนึ่งใจเดียวกราบสักการะฟ้า ย่อมได้รับการหนุนช่วยจากฟ้า ท่ามกลางการเจริญปณิธาน ได้สำนึกในบารมีคุณพระอาจารย์หรือไม่ จิตหนึ่งใจเดียวถวายแด่ฟ้า ย่อมได้รับการเกื้อกูลจากฟ้า สิ่งเหล่านี้ศิษย์ยังมีอยู่ไหม หรือสูญหายไปแล้ว ถามศิษย์ทั้งหลายอีกว่า มีหรือไม่ ในวาจาหมั่นกล่าวถึง พระมหากรุณาธิคุณฟ้า บารมีคุณพระอาจารย์ อีกทั้งเป็นแบบอย่างการบำเพ็ญปฏิบัติของพระบรรพจารย์ และนักธรรมอาวุโส มีหรือไม่ในความนึกคิดหมั่นระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณฟ้าบารมีคุณพระอาจารย์ อีกทั้งพลังการแบกรับของพระบรรพจารย์ และนักธรรมอาวุโส มีหรือไม่ ในจิตใจมันรู้สึกรู้ซึ้งถึง พระมหากรุณาธิคุณฟ้า บารมีคุณพระอาจารย์ อีกทั้งความรักความเมตตาของพระบรรพจารย์ และนักธรรมอาวุโส มีหรือไม่ในการเจริญปณิธาน หมั่นสานต่อและดำเนินตามพระมหากรุณาธิคุณฟ้า บารมีคุณพระอาจารย์ อีกทั้งวจนะคำสอนของพระบรรพจารย์ และนักธรรมอาวุโส ที่กล่าวมานี้ศิษย์มีอยู่ไหม ฮ่าฮ่าการย้อนมองสำรวจตรวจตาตน อย่าได้ละเลย พึงพิจารณาว่าการบำเพ็ญก้าวหน้าหรือถดถอย จิตใจเที่ยงตรงหรือผิดเพี้ยน ตั้งแต่มีพระองค์การฟ้าให้หยุดประทับยาน ตลอดจนได้จัดชั้นห้าวเจ้าริ่ง พระบรรพชาระดมพลังทั้งไตรภูมิ ท่ามกลางนี้ประสบโควิดระบาดและเพศภัยอยู่เนืองเนือ ฟ้าเบื้องบนคอยตรวจตาทุกอากัปกิริยาของผู้บำเพ็ญอย่างชัดเจน ตรวจสอบทั้งการศึกษาธรรม บำเพ็ญธรรม อรรถธรรม ปฏิบัติงานธรรม และดำเนินธรรม อาณาจักรธรรมลิงอินแห่งประเทศไทย ยังพอมีความสามัคคีอยู่บ้าง ร่วมฝ่าฟันความทุกข์ยาก กอบกู้วิกฤต สงเคราะห์ผู้ตกทุกข์ ฟ้าจึงประทานพร มอบบุญวาสนาพิเศษ ในชั้นใหญ่นี้มีเซียนพุทธะเขียนกระบะทรายปลุกพลังธรรม ร้อยกาบสำนึกพระคุณฟ้า เบื้องบนมิลืมเลือนตลอดไป รู้สึกในใจสำนึกพระคุณตอบแทนพระคุณ ศิษย์ทั้งหลายในเมืองไทย ผนึกใจเป็นหนึ่งเดียวไม่สับสนในทิศทาง ทุกคนร่วมเกื้อหนุนแห่งเหตุปัจจัยอันดีนี้ให้สำเร็จลุล่วง แม้ศิษย์จะได้รับการตรวจสอบและพิจารณาให้ผ่านแล้ว แต่ยังต้องมุ่งมานะบากบั่น พัฒนาตนให้ดียิ่งขึ้น เร่งรุกหน้าไป การจัดชั้นใหญ่ต้องเตรียมการล่วงหน้าให้พร้อม จึงประสบความสำเร็จได้ รู้พลิกแพลงและรับมือให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ยอดบุคลากรทั้งหลาย ร่วมกันปรึกษาหารืออย่างสุดกำลังกายและใจ ทุ่มเทอย่างเต็มที่สอดคล้องเจตนาฟ้า ยืนยัน ยืนหยัดเข้มแข็งด้วยตน ฟ้าย่อมให้การหนุนช่วย อาศัยช่วงปลายปี สำรวมจิต สำรวมตรวจตราตนเอง ยกระดับการบำเพ็ญบ่มเพาะ เสริมสร้างคุณธรรมและปฏิทาน ปณิธานให้สมบูรณ์ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพการดำรงชีวิต วิถีใหม่ที่อยู่ร่วมกับโควิด สืบทอดคทาธรรม สานต่อชีพจรธรรมให้ยั่งยืนยาวนาน เหล่าพุทธะทั่วทศทิศล้วนพิทักษ์และหนุนช่วยชั้นประชุมธรรม ผู้มีความมุ่งมั่นและเมตตาการุณ จงแบกรับภารกิจร่วมการปกโปรด สามภพจัดเก็บงานสมบูรณ์ เพศภัยต่างๆที่เกิดขึ้น มิใช่ฟ้าไม่เมตตาปาณี หรือลำเอียงให้ท้ายผู้ใด ผู้มีปัญญาจะย้อนสำรวจตรวจตราตนเองก่อน ฟังเข้าใจไหม ฮ่าฮ่า กราบลา พระอนุตตรธรรมมารดาเก็บภูกัน ลาจากพุทธสถาน คืนสู่แดนสวง ฮาวฮาว ถอย วิริยะก้าวหน้าในการประคองรากฐานมั่นคงบ่มเพาะคุณธรรม ก็จบเสร็จสิ้นสมบูรณ์ หากข้าพเจ้าเอ่ยพระนาม ทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วไม่เข้าใจ กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ ประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวข้าพเจ้า และพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ